ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
อดีตอันหอมหวาน วันวานอันแสนสุข เส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ ของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่
และแล้ว ก็มาถึงวันที่เป็น ครูเกษียณป้ายแดงนะคะ จะขอบอกว่าความรู้สึกตอนนี้ โล่งโปร่งเบาสบายมากเลยค่ะ แต่ก็จะ คิดถึง นักเรียนคิดถึง น้องคิดถึงลูกๆ เพราะว่าที่อยู่กันมาแบบว่ามีความสุขมาก แล้วก็ที่โรงเรียนของเราจะมีความรู้สึกว่า ทุกคนรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ ยังไงก็ ฝากความรักความห่วงใยไว้ด้วยนะคะ Goodbye Hello
ความรู้สึกต่อโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าตอนนี้โรงเรียนของเรากำลัง พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะมีบุคลากรใหม่ๆที่มีความสามารถนะคะ ก็อยากจะฝากรุ่น คุณครูรุ่นต่อไปนะคะ ช่วย เสริมสร้างให้โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับห้องเรียนสีเขียวนะคะ ดิฉันก็เป็นห่วงมากนะคะเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยส่งเสริมห้องเรียนสีเขียวหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเคยได้รับรางวัลระดับประเทศถึง 4 ปีซ้อนนะคะ หวังว่าคุณครูรุ่นใหม่เนี่ยคงจะช่วยสาน ความหวังของดิฉันให้สืบต่อไป เพราะว่าดิฉันเกษียณแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
คุณครูมีความรู้สึก ใจหายนะคะ ผูกพันกับโรงเรียนมาตั้งแต่รับราชการมาก็36 ปี ไม่ได้ย้ายไปที่ไหนเพราะว่าบรรจุที่นี่ ได้เห็นพื้นที่ ของโรงเรียนทุกมุมนะคะได้รู้จักลูกๆรู้จักเพื่อนๆ รู้จักนักเรียนแทบจะทุกคนที่ผ่านเข้ามานะคะด้วยอาจจะเป็นว่าเป็นครูที่อยู่บ้านใกล้โรงเรียนอยู่ในชุมชนก็จะได้รู้จักกับผู้ปกครองที่เป็นลูกศิษย์บ้าง ก็จะมีความผูกพันกับสิ่งเหล่านี้มาตลอดนะคะแล้ว จริงๆก็ใจหายเหมือนที่ว่านะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่า ไปแล้ว ไม่ได้ไปรับ ก็จะกลับมานะคะในทำกิจกรรมสร้างสรรค์กับน้องๆกับลูกๆนะคะในการทำกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะแล้วก็คติประจำใจของคุณครูก็คือ ปัญหาทุกอย่างมีแนวทางแก้ไขนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับ ทุกคนแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็ รากเหง้าของเราคือศรีปทุมพิทยาคาร พลังแห่งความรักสามัคคี มันจะเกิดความเชื่อมั่นและความศรัทธาบารมีเราก็จะเกิด เมื่อไหร่ที่เรามีบารมีมากพอ เราจะประสบผลสำเร็จทุกๆเรื่องศรีปทุมพิทยาคารเกิดขึ้นได้เพราะความรักความสามัคคีของครูของลูกศิษย์ทุกๆคนฝากคุณครูเตรียมพัฒน์ทุกท่านอย่าทิ้ง วิชาการ อย่าทิ้งคุณธรรมขอบคุณค่ะ
ในวาระที่จะสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ณโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคาร หรือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีดิฉันขอ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารคณะบุคลากรของโรงเรียนที่ได้ให้ความรักความอบอุ่น กับดิฉันและก็สมาชิกในทุกคน ดิฉันขอ อีกอย่างหนึ่งสำหรับน้องๆก็คือเมื่อคุณพ่อคุณแม่ที่เกษียณไปแล้วเมื่อท่านเข้ามาแล้วก็ขอให้ได้ยิ้มไหว้ทักทายให้รู้จัก ซึ่งกันและกัน อีกอย่างหนึ่งก็ขอในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีเพื่อให้เรา เดินก้าวหน้าไปเพื่อพัฒนาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีให้เจริญก้าวหน้าต่อไปขอบคุณมากค่ะ
ในวาระที่จะเกษียณในปีการศึกษา 2563 นะคะ ซึ่งเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้น บรรจุรับราชการที่นี่มาเป็นเวลา 38 ปีแล้ว ผูกพันแล้วก็ รักที่นี่ ที่นี่มีความอบอุ่นให้กับ คุณครูทุกคนเรารักกันนะคะ แล้วเราก็ผูกพันกันมาก ขอฝากให้น้องๆ แล้วก็ลูกๆทุกคนนะคะ รักกันให้มากๆ แล้วก็ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเราให้ไปสู่เป้าหมายเพื่อ ผลสำเร็จของเราค่ะ
สวัสดีครับผมก็ นายเรวัฒน์พัชชูนะครับก็ถือว่าเป็น ศิษย์ ต้นๆก็คงจะเป็นรุ่นที่ 4 ของโรงเรียนศรีปทุมพิทยาคารนะก็ทำงานอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนเดียวนะครับไม่ได้ย้ายนะครับ ก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างของโรงเรียนแห่งนี้นะครับที่ประสบความสำเร็จในหลายๆด้านนะครับ ในโอกาสที่จะเกษียณอายุราชการวันที่ 30 กันยายนนี้นะครับก็ มีความรู้สึก ผูกพันกับโรงเรียนนะครับก็อยู่มานานเขา38 ปีกว่า นะครับ ก็ในโอกาสนี้นะครับก็ขอ นะครับ ให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานนะครับ ขอบคุณมากครับ
นับตั้งแต่บรรจุเข้ารับราชการมานะคะ โรงเรียนแห่งนี้เป็นบ้านหลังที่ 4 ที่ได้มาอยู่นะคะก็ อยู่ด้วยความอบอุ่นแล้วก็ประทับใจในความ เอื้ออาทรของเพื่อนร่วมงานของผู้บริหารนะคะต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งไว้ณโอกาสนี้นะคะความคาดหวังที่อยากจะบอกกับ เพื่อนครูนะคะแล้วก็ บุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการก็คือ มีความคาดหวังว่าอยากจะให้โรงเรียนแห่งนี้ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ก้าวหน้าทัดเทียมกับโรงเรียนอื่นๆในโอกาสต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติ